พี่ต้อมมีปัญหาสะสมมานะคะตั้งแต่อายุ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด เนี่ยซึ่งเป็นปัญหาที่ลุมเร้าพี่ต้อมมาตลอดปวดหัวไมเกรนปวดตามเนื้อตามตัวปวดตามข้อต่อต่างๆปวดกระดูกนะคะแล้วก็กลางคืนเนี่ยจะนอนไม่หลับเลยกลางคืนเนี่ยมันจะมีอาการเหมือนคันข้างในคันยุบยิบยุบยิบเหมือนมีแมลงมาไต่ตามตัวแต่ก็ไม่ได้มีนะคะผิวแห้งมากแห้งจริงๆแห้งแบบเหมือนกระดาษทรายไม่ว่าเราจะพยายามบำรุงแค่ไหนนะคะแต่มันก็ไม่ช่วยเวลามีประจำเดือนเนี่ยก็จะปวดท้องมากๆนะคะและประจำเดือนก็จะมากับปิดปะปอยแล้วมาไม่ตรงเวลาไม่สม่ำเสมอมันก็เริ่มมีความเครียดสะสมนะคะแต่ก็ทนทรมานประมาณสักสามปีได้นะคะน่าจะเป็นอาการเกี่ยวกับเราน่าจะเข้าสู่วัยทองนะคะหรือ menopause ฮอร์โมนของเราเนี่ยมันเริ่มตกแล้วตอนนั้นผมก็ร่วงมากคุณพัดก็ลองส่ง Estella Pro ให้เราทานพออายุมันมากเราจะทานอะไรสักตัวเนี่ยเราต้องคิดแล้วคิดอีกต้องศึกษาหาข้อมูลอย่างจริงจังพอศึกษาเข้าไปเราเริ่มมั่นใจตัวนี้ก็มีรางวัลการันตีจากหลายๆประเทศพอทานปั๊บเราเห็นเลยว่ามันส่งผลลัพธ์เลยว่าระบบภายในเนี่ยเราดีขึ้น Estella Pro เนี่ยเขาไปปรับสมดุลภายในร่างกายเราอะจากที่เราเคยนอนหลับพักผ่อนไม่ได้เลยเนี่ยสะสมเนี่ยมันก็เริ่มมีการนอนหลับพักผ่อนดีขึ้นทานวันแรกเนี่ยทานตอนสามทุ่มกว่าพอสี่ทุ่มปั๊บเราง่วงๆเราก็ลองนอนดูพอนอนปั๊บเนี่ยมันหลับถึงเช้าหลับแบบไม่ได้ตื่นตอนกลางคืนเหมือนปกติที่เคยเป็นนะมันหลับรวดเร็วถึงเช้าเราก็ตื่นมาก็ happy มากก็รู้สึกว่าคุณภาพชีวิตเราดีขึ้นจิตใจเราดีขึ้นการนอนหลับเนี่ยต้องบอกว่ามันเหมือนเป็นสวรรค์สำหรับสุขภาพเลยนะพอเราได้ตัวนี้กลับคืนมาเนี่ยเรา happy แล้วเราทานมาเรื่อยๆเราก็จะรู้ว่าเออเวลามีประจำเดือนประจำเดือนมาเป็นปกติและมามากมามากเหมือนตอนเราเป็นสาวๆช่องคลอดเคยแห้งนะตกขาวเยอะอะไรต่างๆมันไม่มีมันไม่มีเลยเราก็รู้สึกว่าคุณภาพแบบเราดีขึ้นมากเลยภายในนะอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ประทับใจใน Estella Pro นะคะแล้วก็เห็นผลลัพธ์จากที่ต้อมทานแล้วตัวเราเนี่ย happy มากๆนะคะก็อยากให้ทุกคนมีความสุขเหมือนที่พี่ต้อมมีค่ะฝากไว้เลยนะคะ Estella Pro นะคะถ้ามีปัญหาเหมือนพี่ต้อมแล้วเนี่ยลองทานดูค่ะเปิดใจ Estella Pro นะคะเข้าไปดูแลสุขภาพภายในของผู้หญิงนะคะแล้วคุณจะรู้ว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปทุกอย่างแก้ไขได้ค่ะ